แล้วก็สถานที่ที่สองนี้เป็นสถานที่ที่เฮานั้นบกควรพาดเลยถ้า,า,า,ถาเฮามาหลวงพระบางเนาะถ้าเฮาบ่มาฮอดสถานที่นี่นี่ก็ถือว่ายังกระทันฮอดหลวงพระบางเือนั้นก็คือวัดเสียงทองนะกลับมาแต่ตอนนี้เขามาเสาห่มก่อนฮอ,อนกายเบึงบ้งบึง้งบึ้งสภาพผนินี่จนจีไซนสบู่ได้แล้วนี่จีไซนสบู่ส่แซมพูล้างผิกวกระจายละฮอนพูดเบึ้งมายาจาไในกินน้ำจากกิเทือแล้วก็ทางหลังนี่ <laughs> นี่เลยนี่ อาจารย์คิดที่เพือ่อนนำทอกใส่มายาฮอ,อนกกยเนาะเอ็ะนอะไรก็ได้เดี๋ยวน,นั้นจะช่วยให้มายาเพื่อนแบบลดความฮอน,นั้นอาจารย์คิดที่เพื่อนก็เลยยังบอดบุญปีใหม่เธอนะบอดสงการเธอแต่เอนานำทอกใส่มายาเดี๋ยวเอาเสามือ,อนี่ก่อนนะพอร์นขก่ก่อนให้ลดความฮอร์นเราจึงแบบไปละวัดเสียงทองพี่นะฮอนโนอ้ ยึบินนำยาเย็นนี่บุญปไม้ลาก็ยังบุท a นฮอเอะเอาฮอ o เอะเอาอเต็มเต็มล่ะมึงดูอฮคิดว่าฝนตกบ่มีจานกิท่หดนำ b u t h a n t h a the meeting that they come here asking ask people. to talk But don't do เขบอกว่าวัดเชียงทองเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในหลวงพระบางเนาะแต่สมัยแบบบูฮานแบบสงครามเข้ามานะมีเพียงวัดเชียงทองวัดเดียวเท่านั้นที่บดบึม้มฮะเนาะก็เลยเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดเนาะที่เป็นอะไรว่าสถานที่รวมจิตใจของชาวหลวงพระบางก็เป็นได้นะฉะนั้นจึงเหตุให้หนักท่องเที่ยวยุตั้งประเทศหรือว่าตั้งเมืองตั้งแขวงเนี่ยเนาะเข้ามาหลวงพระบางก็สถานที่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือวัดเชียงทองเนี่ย hi, hi,